ปังทะลุเทรนด์โลกไปแล้วนะคะ เมื่อน้องเล็กแห่งวง INTO1 อย่างหนุ่มแพทริกเขามา cover เพลงซีรีส์ฮอตฮิตอย่างแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารักค่ะ ทำเอาเหล่าแม่แม่พ่อพ่อก็ใจย้วยกันไปตามๆกันค่ะ กับน้ำเสียงสุดละมุนของหนุ่มหล่อมากความสามารถแพทริกณัฐวัฒน์น้องเล็กลูกครึ่งไทยเยอรมันของบอยกรุ๊ปวง INTO1 ในจีน ที่ล่าสุดก็มีผลงานการร้อง cover เพลงประกอบซีรีส์สุดฮิตระดับตำนานจากวงการซีรีส์จีนนะคะ อย่าง It Starts with a Kiss หรือว่าแกล้งจุ๊บให้รู้ว่ารัก ที่แม้แต่แดนกิมจิเองนั้นก็ยังเคยนำมารีเมค โดยเพลงนี้ในเวอร์ชั่นของหนุ่ม Patrick INTO1 นะคะ ปล่อยบนแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งใหญ่ของจีนอย่าง QQ Music และก็ได้รับกระแสตอบรับดีเยี่ยม ทำยอดวิวยอดคอมเมนต์เนี่ยถล่มทลายเกินความคาดหมายมากถึง 20,000 คอมเมนต์ ในเวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นเอง นอกจากนี้นะคะ ยอดวิวมิวสิกวิดีโอเพลงนี้ในเว่ยป๋อของแพทริกเนี่ยยังพุ่งสูงถึง 1.5 ล้านวิว ในเวลาเพียงแค่ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็เลยไม่น่าแปลกนะคะ ที่แฮชแท็กเกี่ยวกับผลงานเพลงนี้และแฮชแท็กชื่อแพทริกนั้นจะฮอตครองเทรนด์ทวิตเตอร์ทั้งในไทยและเทรนด์ทวิตเตอร์โลกอย่างร้อนแรง โดยสำหรับบอยแบนด์วง INTO1 ค่ะ ก็เพิ่งจะมีนิทรรศการฉลองการเดบิวต์ครบ 1 ปีในไทย ซึ่งก็ได้รับการตอบรับจากเหล่าแฟนๆ ผู้สนับสนุนบอยกรุ๊ปหลากสัญชาติ จีน ญี่ปุ่น และไทยวงนี้อย่างอบอุ่นเลยทีเดียวค่ะ
却再遇到，我比谁都更明白你的重要。
ฮอตมากจริงๆนะคะ แฟนๆ ก็ไปติดตามผลงานกันได้เลยค่ะ